วันนี้เจอกับรบกบนะเคยโชคเขาไหมไม่ไม่เราวันนี้ร้อยร้อยิบเอ็ดเกินมาเช้าเกินมาที่ครูต่อสู้นี่อีกสามพรานวานะแต่ไม่เคยโชคเขานะเห็นเห็นเห็นคลิปเขาไหมเขาเป็นมวยยังไงก็ดูก็เป็นสายครับแต่ว่าความสูงความยาวคู่ขี้สูสีนะร้สูงเท่าไหร่ร้อยหกสิบแปดน้ำหนักของร้ไปปล่อยเท่าไหร่ห้าสิบเจ้าปีนี้อายุยี่สิบเจ็ดเวรอยใหญ่ไหมก็พอได้ได้ล่าสุดรถชกที่วันนั้นร้อยเท่าไหร่ ้วันนี้ร้อยขึ้นมันมันไปมาชกกันนะเราชกมันมาทั้งหมดกี่ไฟล์แล้วล่ะร้อยร้อยกว่าไหมประมาณนั้นอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัดฝั่งแฟนกับเชียร์ในวันนี้คู่เองโอเคขอใช่วยดีครับผมโรบอทครับนะครับแนะนำตัวครับผมโรบอทครับวันนี้เจอกับพี่ชัยนาทเคยชกกับเขาไหมไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ยเกินอยู่พอสมควรนะซ้อมอยู่พี่เคกี่วันซ้อมมาเอ้า นานอยู่เราเป็นมวยว่าไงฟิตมือหรือวะประเภทบูเปิดเกมมวยเข่าเราสูงเท่าไหร่ครับน้ำหนักปล่อยปล่อยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วสามไฟหลังเป็นไงบ้างคนงานไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยดีนะแล้วชกมยไม่ต้อหมดกี่ร้อยเป็นร้อยกว่าไหมไปเสรบไปเราเป็นคนจังจังหวัดสมอ่ะฝากให้ื่อนขับเชียร์หน่อยโอเคขอช่วยดีครับผม